แต่วันนี้เรามารีวิวรุ่นนี้กันนะคะ ก็คือรุ่น Q สิบสี่ ZA ZT ค่ะ รุ่นนี้นะคะเขาจะเป็นขนาด สิบสี่ นิ้วเนาะจะบอกว่าเป็นขนาดที่กำลังดีเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะมีความพิเศษนะคะ ก็คือเขาจะมีลวดลายข้างหลังเนาะที่เป็นลายตารางแบบนี้ เขาจะมีขาตั้งในตัวนะคะ โดยขาตั้งเนี่ยเขาจะสามารถตั้งได้ทั้งสองแบบนะคะ ก็คือแนวตั้งและแนวนอนจะมีรูให้แล้วเราก็หยิบออกมาแบบนี้ อันนี้คือแบบแนวตั้ง หมุนมานิดหน่อย ปรับองศาลงมานิดนึงนะคะ ก็คือตั้งแนวนอนแบบนี้ได้ เขาแถม VESA mount ให้ด้วยนะคะ ก็คือเป็นขนาด เจ็ดสิบห้าคูณเจ็ดสิบห้า เนาะ ตัวต่อไปนะคะเราจะมาดูที่พอร์ตค่ะ รุ่นนี้นะคะเขาจะให้พอร์ตมาทั้งหมด สาม ช่องนะคะ ได้แก่พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ Type C อีก สอง ช่องค่ะ ก็จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่เนาะว่าเนี่ยชาร์จก็ได้ส่งส่งภาพส่งเสียงก็ได้ แล้วก็มีปุ่มเมนูนะคะ ตรงนี้ในการปรับเมนูเนาะ ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงอะไรอย่างนี้ก็คือใช้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วมีปุ่มกดกลับนะคะ ปุ่มปิดเปิด แล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือเป็นรูแจ็คนะคะ รุ่นนี้นะคะมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเขามีลำโพงให้ทั้งหมด สาม อันเนาะ ก็คือมีด้านหลัง หนึ่ง จุดนะคะ แล้วก็มีฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ แบบนี้ข้างหลังเนี่ยเขาจะเป็นพลาสติกเนาะ ข้อดีของพลาสติกนะคะก็คือน้องมีน้ำหนักที่เบา คือเบามากๆ คือเราพกใส่กระเป๋าหรือพกไปเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะ work เลยนะคะ ช่องใส่ขาตั้งเหมือนกัน